สวัสดีชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 23 ธันวาคมนะคะ คุณได้ 7 คาถาเขาได้ The Moon นะคะ เริ่มจากคนมีคู่ก่อน วันนี้อาจจะงานเยอะนะคะ หรือไม่ก็เป็นงานยากนะคะ ต้องออกแรงนะคะ หรือว่าต้องใช้เวลากับเรื่องของการงานเยอะ แล้วก็ถ้าเป็นในเชิงความรัก เป็นไปได้เหมือนกันว่าจะมีปัญหากันอยู่นะคะ ต้องแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักด้วย แฟนได้ The Moon ไพ่ไม่ดีเหมือนกันนะ เป็นช่วงเวลาที่มีอุปสรรคนะคะ หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยังไม่มีความชัดเจน หรือว่ามีความสับสนภายในใจ ใช้ได้ทุกเรื่องอะนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงินนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ มีพลังงาน listen to your intuition แล้วก็ soulmate นะคะ ให้ฟังเสียงหัวใจตัวเองนะคะ ฟังสัญชาตญาณตัวเองในการแก้ไขปัญหาทุกอย่าง แล้วก็ soulmate ก็หมายถึงคุณสองคนมีความเป็นเนื้อคู่กันอยู่แล้วนะคะ ยังไงก็สามารถที่จะปรับความเข้าใจได้หรือว่าแก้ไขปัญหาชีวิตรักได้ คนโสดวันนี้นะคะ อาจจะมีโอกาสได้เจอคนที่เป็นเนื้อคู่ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคเยอะหน่อย เป็นรักที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคอะนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยฟังเสียงหัวใจแล้วว่าคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆอะก็ไปต่อได้นะคะ สักวันก็จะได้ลงเอยกันนะ